โอ้ตัวใหญ่ปะเนี่ยโอ้เหมือนหนักเลยตัวใหญ่เลยตัวเนี้ย
จริงเหรอจริงเหรอนั่นไงนั่นไงตัวใหญ่
นั่นนะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวเนี้ยโอ้ ระวังลูก
อุ้ย
หนักไหม
หนัก
ช่วยช่วยช่วย
ช่วยเร็ว
ดันมาอย่างนี้เลย แป๊บนึง โอ
โอ้
พ้อจะได้ตัวใหญ่ไม่ใหญ่มาก
ตัวใหญ่ปลาใหญ่มากอ่ะ
ก็ยังเล็กอยู่ดี
เฮ้ยอันนี้ ปลาคีบไม่คม
คม
เอาปลาเหมือนเดิม
ใช่ไงปลานิลโอ้ตัวนี้ตัวนี้ใหญ่
ปากบ่อด้วย ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยอ่ะอันนี้ตัวปู
เออ โอ้ เอาตกคือเธอ
โอ้ตกใหม่ตรงไหนพ่อไม่เป็นไร
โอ้เสียดาย
เสียดาย
โอ้น่าท่านั่งสบายกันนะ ระวังตกไปเย็นๆลูก เอาตั้งบนนี้เออ
ตัวเล็กด้วยอ่ะ
ปล่อยเดี๋ยวนี้
ปล่อยเอา พ่อปล่อยเอง
ตัวเล็กเยอะแล้ว มีแต่
จมหายไปก็ดึงเลยพ่อ
แป๊บนึง ระวังตกน้ำลูกไม่ต้องเอื้อมเยอะ
บอกแล้วเป็นไง
เย็น
ได้ผลไหม
ทำไมอ่ะ
ถ้ามันจมน้ำไปเราต้องดึงเลย
อ๋อจมกับรอยสองอย่างใช่ไหม
ใช่
เล็กใหญ่ตัวเนี้ย
กลางๆกินได้อยู่
ปล่อยแล้ว
เสียงดึงเสียงเสียงเสียง
ติดแล้วลูกแป๊บนึง ตัวเล็กอีกแล้วก็อย่าระวังเอ็นไม่ต้องเอื้อมไปมากเดี๋ยวพ่อดึงมาให้เองเดี๋ยวตกน้ำลูก ตัวเล็ก
เล็ก
ปล่อย
เล็กมีแต่ไซส์เนี่ยไซส์อื่นมีไหมฮะ
มีแต่ไซส์เล็ก
ไซส์ใหญ่น่าจะตกไปหมดแล้วมั้ง ทำไมมันมีเหลือแต่ไซส์เนี่ย
ไป
ต้องหางานใหม่ เลยต้องหาที่ตก ลุงก็เบาๆตกปลาอยู่
ใจเย็นๆ <laughs> โอ้ติดไม้ป่ะนะ
ติด นั่นมาตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวเล็ก
นี่ปลาตัวเล็ก
แล้วก็ปล่อยหรอก
ปลาตัวเล็กมันมีเยอะ ไปดิไปดิ ไปเดี๋ยวซิวซิว
ต่อเฉยๆไปมั้ง
เนื้อมีเปล่าก็ไม่แน่ใจ
อ้าว
อย่าอย่าอย่า
แล้วก็ตัก ปลานิลมีแต่ปลานิลต้อยมีแต่ปลานิลไซเนี้ย
เสร็จ
<laughs>